ค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กะสวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ <laughs> มาพ้อกันอยู่กอไผ่ค่ะ บัดทีนี้ลุ้นไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าสิรอบนี้สิมีหน่อไม้ให้เฮาพอได้สับบ่เนาะค่ะเนาะ มีไหมเอ่ย ว่ามีอยู่ค่ะ แต่ว่านะ เพิ่นอยู่สูงๆพุ้นนะ ถ้าหน่อไม้ช่วงนี้เพิ่นก็สิเป็นเหี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ เหี่ยวนี่หมายถึงว่าหน่อเขาจะยาวแล้วค่ะ มันเป็นช่วงปลายฤดูหน่อไม้แล้วเนาะ เห็นบ่ค่ะ ใกล้ๆพุ้นนะ นะ อยู่บักสูงเลยค่ะ ก็เอิ้นเหี่ยวหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าสิเอาได้บ่ เดี๋ยวสิลองเอาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าเอาบ่ได้ก็ว่ากันใหม่เนาะค่ะ ว้าว ได้แล้วค่ะ ตกห้วยซะละเนาะ มาแล้วค่ะ อีกแหนงหนึ่งค่ะ อันนี้มันนั่นขึ้นหน่อเก่าเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ อึบ หักเอา เบิดแฮงสับแล้ว ได้อยู่นะ หาหน่อไม้ป่าบ่มี กะสับเอาหน่อไม้บ้านนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เมือกินแลง หน่อไม้ป่ามันเบิด สิเบิดยามแล้วไหมค่ะ มันอันนั้น มันหล้าแล้วนะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่ปลูกเองนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ปลูกเอง พ่อปลูกไว้ ได้แล้ว เอาสองหน่อสามหน่อก็พอกินแล้วเนาะค่ะเนาะ มันหน่อใหญ่แหม อันนี้เป็นกอไผ่ที่ปลูกไว้เองเนาะค่ะ บ่แม่นหน่อไม้ไผ่ป่านะ อึบ เนี่ย ได้แล้วจ้ะ เอาสองหน่อก็พอเนาะ เมื่อยหิวข้าวแล้ว <laughs> ไปหาหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ โอ้ย ไปหาหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะค่ะ มันนั่น คนก็หาหลายเนาะ หาหลายแล้วบัดนี้ หน่อไม้มันขึ้นสูงแล้วไหมคะ หน่อไม้มันขึ้นสูงแล้ว บัดนี้เฮาเอาบ่ถึงแล้ว หมดแรง ก็เลยแบบบ่หาเลย ก็เลยมาสับเอา นี่ละค่ะ เออ พอได้มากินเนาะ หน่อยาวเขาก็เอาไปให้เขาเป็นลำอะค่ะ เอาก็อันนี้ล่ะ เอาแต่พอกินสองหน่อก็กินบ่หมดแล้วผู้เดียวเนาะ อยู่ทางบ้านเอิ้นว่าหน่อไม้ไผ่บ้านไหมคะ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นว่าจังใดเนาะค่ะ นี่เอิ้นคือกันบ่ เอาอีกจักหน่อซะบ่ล่ะฮึ เดี๋ยวเอาดอกกล้วยเมือนำก่อนค่ะ อันนั้นเพิ่นสุดแล้วเนาะ ฮกๆ เลยค่ะ เอาไป เพื่อมีแนวแกงใส่เนาะค่ะเนาะ อึ๊บ โอ้ย ไม่โดน <laughs> โอ้ย คนหิวข้าวเนาะ อึ๊บ เออ ได้แล้วค่ะ เอา ดอกกล้วยข่อยเสีย โอ้ นี่ เอ้ย ได้แล้ว บ่ค่อย มันบ่มีผู้มานาไหมค่ะ มันก็ได้ฮกเบิดสมองเอาโลด <laughs> มีสามสี่ดอกอยู่เด้ค่ะ อันนี้สุดไปฮึ อันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ บ่มั่นใจ แต่ว่าอันนี้ ดอกนี้สุดแล้ว มีสามสี่ดอกมั้ง จังใดล่ะ อึ๊บ นี่ ได้แล้วค่ะ อึ๊บ กล้วยตายแล้ง <laughs> บ่ค่อยมีหน่วย อึ๊บ โอ้ย เอาไปไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะมันอันนั้น มันแดดส่องแดดตอนบ่ายโมงนะคะนี่ อึ๊บ โอ้ย หิวข้าวพี่น้อง จะรีบกลับเถียงนาแล้วจ้ะ หิวข้าวไม่ไหวแล้ว อันนี้เป็นดอก เป็นปลีกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะเนาะ อึ๊บ เอาไปแกงใส่ปลาบ่ฮะ อึ๊บ นี่ มาพ้อกันอยู่บ้านแล้วค่ะ บัดนี้ <laughs> เข้ามาจากทุ่งนาแล้วจ้ะ ก็เลยอาบน้ำแล้วเนาะ ก็เลยมานั่งเซาเมื่อยเนาะค่ะเนาะ เมื่อยหลาย หิวข้าวเกือบตาย ไปเข้าป่าหาหน่อไม้ไหมคะ ไปเข้าป่าหาหน่อไม้ <laughs> บ่ได้ซ้ำ <laughs> ได้หน่อไม้จักหน่อ เอา ได้หน่อไม้สามแหนง ได้หน่อไม้สามแหนง เพราะว่าเป็นหยังติ เนี่ยค่ะ กะสิบ่หมานเนาะค่ะ รอบนี้บ่หมาน คือ <laughs> มันอันนั้น มันเมื่อยแหม เมื่อยแล้วมันบ่ได้ไปหาต่อ แบบแฮงสิสับหน่อไม้ก็บ่มีแหมค่ะ บัดตอนนี้ แบบทั้งหิวข้าวนำซี้นะ หั่นล่ะ หน่อไม้ก็มีอยู่ กอมีกอบ่เนาะค่ะ แต่ว่ากอที่มีเพิ่นสูง สูงขึ้นหมดแล้ว บัดตอนนี้เฮาแฮงสับบ่ถึงหั้นนะ บัดทีนี้ก็เลย โอ๊ย เซาหาดอกจั่งซี้นะ เมื่อยหลาย ย้านเจ้าของเป็นลมจั่งซี้แหมค่ะ <laughs> มันเมื่อยอีหลีเด้ ตากแดดเนาะ นั่นล่ะ ก็เลยได้มาส่ำนี้แหละค่ะ <laughs> สามแหนง โอ๊ย สี่แหนง นี่ล่ะ รอบนี้บ่หมานนะ <laughs> ก็เลยได้แวะสวนเนาะค่ะ แวะสวนก็ได้ปลีกล้วยมาจากทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นหาหน่อไม้บ่ได้นะ บางทีเพิ่นเลยไปสับเอาอยู่กอที่ปลูกไว้ไหมคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านไหม ซึ่งจริงๆ อ่ะ ตอนสับนะ เฮาสับไปสองหน่อแม่นบ่ เอาแต่พอกินว่าซั่น <laughs> ตอนสิมาว่าจะนี่ ลืมเอาอีกหน่อหนึ่งแหม ก็เลยได้มาหน่อเดียวนี่ล่ะ กับสามแหนงนี่ล่ะ นั่นล่ะ กะขอบคุณทุกๆ คนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สู่คู่สู่คนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ซอยกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ